ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดใน Facebook นะคะสำหรับใครที่ขายของนะคะ หรือว่า stream เกมนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดคนดูกันได้เลยนะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วหน้าจอเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดเนาะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดกันได้เลยนะอ่ะวันนี้เราใช้เป็นของ เอส หนึ่ง นะคะ แบบนี้เนาะแล้วจากนั้นนะคะให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ stream ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนำลิงก์มาวางในจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สอง นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ สี่ บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรากลับมาดูกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ยอดคนดูของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ คนดูแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ